ให้คนนิจิวะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาอยู่กับผมกับแอดมินโฮคุโตะไซเกิลอีกครั้งนะครับรับวันปีใหม่ด้วย Touhou Lost World กันนะครับวันนี้เรามาเล่น Touhou Lost World นะครับเนื่องจากว่าวันนี้ เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับได้มีการอัปเดต Touhou Lost World มาเพื่อเพิ่มตู้ปีใหม่นะครับแต่ก่อนจะไปดูตู้เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ มี skin มาขายแล้วนะครับเป็น skin exclusive ที่ขายเป็นอีเวนต์นะครับและ skin ของปีนี้จะมีอาลีสนะครับมากาทรอยกับตัวเบคูเลนนะครับที่มารอผมก็รอตั้งนานว่ามันจะขายตอนไหนก็คือขายปีใหม่นี่แหละนะครับนะก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านกันนะครับวันนี้มาไปดูตู้กาชาดีกว่า ตอนนี้อัปเดตนะครับมีตู้มาแล้วก็คือตู้ Happy New Year Blue ก็คือเป็นตู้ของเรมูฟ้าล่างใหม่นั่นเองนะครับนะ ก็คือใช้ สี่ร้อย point ในการแลกนะครับแล้วก็มีตู้มาริสาแดง New Year ด้วยนะครับใช้ point แลกเหมือนกันนะครับได้ครั้งหนึ่งนอกจากนี้ยังมีตู้ class collection นะครับก็คือเป็นตู้แบบรวมคลาสเช่นอันนี้จะเป็น Attack กับ Support ซึ่งค่อนข้างดีนะสำหรับใครที่อยากแบบ เปิดก็ได้ไม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น Destroy and Technique อันนี้จะเป็น Speed and Debuff นะครับแล้วก็ Defense and Heal ซึ่งไอ้ตู้นี้เนี่ยก็ ก็ก็โอเคอยู่นะฮะ ส่วนตู้ Technical and Speed นี่คือตู้ที่ค่อนข้างดีดีสุดในบรรดาทุกตู้แล้วเพราะว่ามีโคอิชิขาวซึ่งตอนนี้โคอิชิขาวคือตู้อ่าตัวที่เก่งที่สุดของเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้แล้วนะครับนะส่วนตู้เก่าๆก็ยังอยู่นะเช่นเลตตี้แบล็กนะเลตตี้เทิร์นนี่ นะยังอยู่อยู่นะฮะ แล้วก็มีตู้ของอ่าสั้นมือสมานะฮะ ลิลี่ไว้อะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดตู้ เรมุกับ มาริสะกันนะครับนะโอเค ผมขอเปิดเรมุก่อนแล้วกันเนาะผมว่าเรมุเนี่ยเก่งแน่ๆด้วยความที่ไอ้ base เรมุฟ้ามันเก่งอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันตก tier ไปหน่อยเพราะว่าการมาของ Attack Type หลายๆตัวนะครับแต่ผมว่าเรมูฟ้าเนี่ยว่ายังเก่งอยู่นะครับเพราะงั้นผมว่าเรมูฟ้าตัวนี้เนี่ยถึงณปัจจุบันยังไม่มีการจัด tier แต่ผมว่ามันเก่งแน่ๆนะครับเพราะงั้นเปิดเลย เลอีมือ เอื้อ เกลือแดกรับปีใหม่เอื้อ <laughs> มันตีแรกเกลือแล้วมันตีที่สองเลย เฮ้ย เออ เออ <laughs> กูเกลือรับปีใหม่เนี่ย ไปมันตีที่สามนะไปกันแบบรีบเร่งรัว <laughs> ไม่มีไม่มีแอนิเมชันไม่มีอะไรหน่อยเหรอ <laughs> โอ้โหแม่งเพชรกู ต่อมา <laughs> กูไม่กล้าเปิดแล้วว่ะ เย้ อ่าเอาเอาไปว่าเดี๋ยวเราเปิดเลมูกับมาริสาอย่างละสามนะครับไม่ได้ก็ปูเก็บเสือกลับเออ มา มาริสาอีกหนึ่งจึ๊บมันตีแรกมาริสา เกลือแดกเรียบร้อยนะครับแตกไอ้จุนมากูไม่ได้อยากได้จุน ปึ๊บเฮ้ยโห connecting นะครับโอ้ไม่ไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้มานานเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้ตู้เลตตี้เทิร์นเอ็นนั่นคือ ดูดดวงกูไปหมดแล้ว อ่ะไหนขอเดินแอนิเมชันหน่อยดิ แต่มา จะได้ไหมไอ้เฮีย ไอ้สองตัวเนี้ยผมว่าเก่งแน่ๆเออแล้วประเด็นคือมาริสาตัวเชี่ยนี่มันเป็น epic ด้วยไง epic คือเก่งอ่ะ โหมา อ้าอ้าเฮอ best best แอล หนึ่ง sub ever ไอ้เหี้ยนาสลินนะฮะก็โอเคอยู่ โอ้โหมอเตอร์เพลเลส กูว่าเริ่มแปลกๆแตกแตกออกมานี่คือจะบอกนะ connecting นี่คือมึง connecting โหลดการ์ดใหม่ถ้าโหลดการ์ดใหม่ก็เศร้าไอ้เหี้ย ฟืบ โอลินโด จึ๊บ คอน โกลิดิโรงฮามา เออสกาเลตเดวิแมนชั่น นี่ยังยังเช้าเช้าเลยนะแบบเจ็ดโมงอ่ะเออเจ็ดโมงก็แม่งอัปเดตเลยผมรีบเข้าเกมเลย ปกติอย่าไปรอเข้าบ่ายเลยพวกนี้ถ้ามีอัปเดตอ่ะ ไอ้เหี้ยกลับป่าเขียวแม่งเอ้ย อีโอเคมันดีสุดท้ายสำหรับมาริสาแล้วนะฮะปึ๊บ โอ้โห อ่าเดี๋ยว เราเหลือกันแค่นี้แล้ว <laughs> กูเหลือเพชรเจ็ดกูจักเป็นพันกูเหลือเจ็ดร้อย โอ้โหเปิดอย่างละสามนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย โอ้ เอาว่าผมขอเสี่ยงเลมุอีก ครั้งหนึ่งแล้วกัน <laughs> เลมุอีกครั้งเดียวพอไม่เอาแล้ว <laughs> ไปรอเปิดทีหลังก็ได้ว่าแม่งเอ้ย มา ขอเลมูนะขอเลมูนะขอเลมูนะ ขอเลมูนะ ไปเลย เฮ้ย ไม่ ไม่ เออ เกลือแดกไอ้เหี้ย ไม่ได้การไม่ได้การผมผมไม่ไหวแล้วต้องแลกละ อี ตายอีกเอออีกมันตีหนึ่ง <laughs> ผมขอครั้งสุดท้ายอย่างน้อยไม่ได้เลมุขอได้การ์ดใหม่ <laughs> โอเคอีกมาตีหนึ่งนะ <laughs> ไม่โอเคไม่โอเคแล้วอย่างน้อย การ์ดใหม่ก็ไม่ได้เหรอ <laughs> กูแลกเอาก็ได้เฮีย นะแลกการ์ดใหม่นะครับ โอ้โหแล้วนี่ก็คือผลประกอบการนะครับที่เราเสียเป็น กูเสียเพชรเป็น <laughs> กูเพื่อมาแลกการ์ดใบเดียว <laughs> โอ้ยเพชรที่อุตส่าห์เก็บมานาน อ่ะโอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับการเปิดกาชา Lost World วันนี้ หมดตู้แล้วเรียบร้อยนะครับ หมดโควต้าเปิดแล้วหลังจากนี้ต้องเก็บเพชรยาวๆ ผมจะไปเปิดเบคูเลตเอาแปดสิบไว้ไม่ใช่เก็บทันไว้ด้วยนะ เออโอเคนะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายเย่สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
ねえもっと強く私を揺さぶってよ。首筋にキスをして速くなる二人の鼓動は甘いセレナーデだからインモラルな夜は。